เจ็บเจ็บเจ็บทุกคนดูมันหนีบดูมันหนีบโอ้แน่นเชียวทุกคน
เต็มท้องเรือไปหมดเลยนะครับเต็มท้องเรือเลย นู่น กุ้งนะครับปลาดุกทะเลนะครับนี่กุ้งโอ้โหแน่นๆ
สวัสดีครับวันนี้ตอนเช้าๆนะครับตื่นกันตั้งแต่เช้านะครับนี่พี่นนท์พี่แมนแล้วก็พี่หมูคุณพ่อนะครับมาดูวิธีการยกไซกันทุกคนนี่
นี่ ไซจะเป็นไซตัวนี้เลยตื่นมาแต่เช้าเลยครับผมมาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับผมยกไซว่าจะได้กุ้งหอยปูปลาอะไรบ้างนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
ใช่
นี่ครับผมอันนี้คือตัวใส่ที่เราจะไว้ใช้ดักกุ้งดักปลานะครับมันจะเข้าไปทางนี้นะครับแล้วก็มันจะออกไม่ได้มันจะไปติดตรงนี้นะครับตรงมุมต่างๆของไซนะครับหรือว่าบางคนเขาจะเรียกลอบดักปลานะครับนี่จะใช้อันนี้เลยครับผม
ไม่เอาหมดถึง มาเลย ไร
ครับใส่ลูกใหญ่แบบนี้ประมาณ20ลูกนะครับแล้วก็มีลูกเล็กกว่านี้เดี๋ยวไปดูกันครับผมแล้วก็อันนี้เขาจะเรียกว่าไซดักปลาหรือว่าลอบตาข่ายนะครับผม ไป let's go
จากนั้นเราก็จะมาขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยครับผม ออกเรือได้
เราก็ออกเรือแล้วนะครับนี่พี่นนท์กับพี่หมูนะครับข้างหลังแล้วก็มีน้องน็อตนะครับผม
อยู่ฐานะ
พ่อเป็นคนถอนะครับ
นี่ครับผมจากนั้นเราก็จะขี่เรือออกมาประมาณปากอ่าวนิดนึงนะครับไม่ไกลมากนะครับเพราะว่าน้องนะครับปัก หมายไว้นะครับ
น้องน็อตก็จะลงไปงมหาไซนะครับหรือว่ารอบดักปลานั่นเองนะครับคุณพ่อเป็นคนถอนะครับผม
มาดูใส่อันแรกกันครับทุกคน
โอ้ปลาตัวโต
อันแรกก็ได้เลยนะครับได้ 3-4 ตัวแล้วก็มีสวยๆด้วยมาดูกันทุกคนอันแรกได้หลายตัวเลยนะ
พูดหรือไม่
ในบ่อหันมาเลยที่บ่อ
นี่ครับผมก็ได้ปลาดุกทะเลนะครับแล้วก็กุ้งอีก5ตัวนะครับผมไซส์สวยๆนะ
โอ้
ดีๆได้
โหกุ้งสวยมากกุ้งสวยมาก
เอียงกัน
กล้ามแดงนะ
ไซส์สวยไซส์สวยนี่คือกุ้งไซส์สวยเลย แต่ว่าปลาดุกทะเลตัวใหญ่มากนะอันนี้
โอ้
อ่ะอันที่2จะได้ประมาณ3ตัวครับผมได้กุ้ง3ตัวนะอันที่2อันนี้
ได้เลย
อ่ะมาดูอันที่3กันนะครับว่าจะได้กี่ตัว
กี่ตัวนี้
ใส่ที่3ได้2ตัวนะครับน้องน็อตบอกนะครับ
แล้ววันนี้พอเรายกแล้วต้องทำความสะอาดใช่ไหมน้องน็อต แล้วถ้าไม่ทำความสะอาดมันเป็นยังไงอ่ะติดเหรอ อ๋อ มันไม่ค่อยเข้านะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ขัดอะไรแบบนี้นะครับผมนี่
เมื่อขัดเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะเอาไปวางที่เดิมครับผม เนี่ยวางตามซองตรงนี้เลยครับอันนี้เขาเรียกว่าซองหรือซอมนะครับซอมที่เอาไว้แบบทำเป็นเครื่องหมายนะครับไว้วางใส่นะครับผม มาดูอันที่4กันครับว่าได้กี่ตัว
โอ้เบลอครับทุกคนตัวนี้สวยมาก
อันนี้ได้5ตัวครับผม
โอ้มีปลาด้วยนะครับทุกคน โอ้กล้ามเขียวตัวนี้กล้ามเขียวตัวเบลอเลย
อันนี้ได้เยอะมากเลยครับผมดูดิโอ้โห เยอะจริงๆ
ว้าวนี่ได้เยอะเลยนะครับผม โอ้โหดูนั้นดูนั้น
ตัวนี้เพิ่งเป็นไข่ด้วยนะครับ
โอ้ทุกคน
โอ้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำไข่เจียวใส่ไข่กุ้งครับผม
มีกุ้งไข่ด้วยนะครับ
ดู
เพื่อน เจ็บเจ็บเจ็บทุกคนดูมันหนีบดูมันหนีบโอ้แน่นเชียวทุกคน
อันที่6มีปลาบู่ด้วยทุกคนนี่อันนี้คือตัวปลาบู่นะ โอ้อันนี้กล้ามเขียวตัวใหญ่มากทุกคน
นั่นนี่กุ้งกลางเงินไหมลุงเพื่อนไอ้บ้านลุงเพื่อนนี่
อันนี้น่าจะไซส์กลางนะครับไซส์กลาง 3-4 ตัว
นี่ครับทุกคนพอได้กุ้งแล้วนะครับ เขาก็จะมาใส่ใต้ท้องเรือแบบนี้เลยนะครับ นี่ มีตัวใหญ่อยู่ ประมาณไม่เชิงตัวใหญ่นะครับมันเป็นเชิงแบบไซส์กลางนะครับไซส์กลาง
มาดูอันที่8กันครับ
นี่ได้ปลาอีกแล้วครับผม
นี่ตัวเล็กเป้นี่
ปลาปีหลังปลาดุกทะเลนะครับผมตัวใหญ่มาก
นี่ครับผมอันนี้คือน้องจะเดินตามไม้ที่ปักไว้เป็นแนวนะครับเพราะว่ากุ้งมันจะเดินมาเป็นแนวตามที่น้องปักไว้วางไว้ข้างล่างครับผม อันที่9ได้ประมาณ5ตัวครับผมไซส์เล็กกับกลางนะครับถือว่าได้เยอะทุกอันเลยนะครับเนี่ย
นวลนะเปลือกมันจะนวล
อันนี้สังเกตดีๆทุกคนมันจะมีกุ้งลอกคราบทิ้งไว้ด้วยแล้วเปลือกมันจะนวลครับผม
แต่หมด
มาดูอันที่11กันครับผม ได้เยอะอยู่นะ1 2 3 4 5 6 7แถมมีปลานิลอีก
โอ้ปลานิลสองตัว
2ตัว คุ้มเลยนะไซส์นี้คือแบบคุ้มมากทุกคนดูดิได้ปลานิลมา2ตัวอันนี้คือไซส์แรกที่ได้ปลานิลมานะครับ ครับจากนั้นนะครับเมื่อเรายกใส่เขตหนึ่งเสร็จแล้วนะครับเราจะไปอีกเขตหนึ่งครับผมที่ปักไว้อีกด้านหนึ่งครับ ของน้องชายน้องน็อตนะครับจะมีอยู่2ฝั่งฝั่งเมื่อกี้11อันเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะว่ากี่อันจะได้กุ้งเยอะกว่าฝั่งแรกหรือเปล่าครับผมจัดไป อันที่ 12นะครับได้ปลา2ตัวตัวใหญ่อยู่นะ
นั่งเป้
ตัวเบลอเลย
แล้วก็มีกุ้งอีกประมาณ2 ตัวครับผม
เดี๋ยวมึงนั่งนี่พี่มันใส่ไว้ด้านหน้าเลยนะ
แล้วก็มีปลาอื่นอีกไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับมีอีก 1ตัว
ใส่ไว้ หนังมันเนี่ยเลยนะ
อันนี้คือปลาบี้หลังนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าปลาดุกทะเลครับผมถ้าเกิดว่าภาษาใต้เขาจะเรียกบี้หลังนะครับ อันนี้สวยมากครับได้กุ้ง3ตัวกับปลา1ตัว อันต่อมาจะได้กุ้ง1ตัวกับปลา1ตัวนะครับแต่กุ้งจะเป็นกุ้งไข่นะครับมาดูกันนี่กุ้งไข่ ตัวขนาดไซส์กลางแบบนี้เลยครับผมนี่โอ้ปลาก็ตัวใช้ได้นะครับ มาดูอันต่อมากัน อันนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับมีกุ้ง1 2 3 3ตัวแล้วก็ปลาอีก2ตัวรู้สึกว่าของน้องชายน้องน็อตเนี่ยได้เยอะทุกอันเลยนะครับได้เยอะทุกไซส์เลยถ้าเกิดว่าได้กุ้งเยอะปลาเยอะก็สามารถขายเป็นเงินได้อีกนะครับ
กามใหญ่ๆที่เงิน
ว้าวอันนี้ได้เยอะมากทุกคนดูดิ1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวไซส์เดียว8ตัวทุกคน เป็นขนาดไซส์กลางเกือบหมดเลยนะ
พอนั่งกันข้างใน
ไซส์กลางเกือบหมดเลยดูดิ โอ้โหแน่นๆอันนี้แน่นๆอ่ะอันต่อมาอันที่17นะครับใส่ที่17ได้ประมาณ1 2 3 4 5 5ตัวครับผมก็ยังได้เยอะเหมือนเดิมนะ โอ้โหดูอันนี้ได้ปลาตัวใหญ่มากกุ้งอีก1 2 3ประมาณ3ตัวนะครับปลา1ตัวกับกุ้งอีก3ตัวครับผม โอ้โหอันนี้ได้เยอะมากทุกคนดูดิ ปลา3กุ้ง4ตัว แน่นๆเลยครับแน่นๆเลยถ้าได้แบบนี้ทุกอันนี้คือแบบสุดยอดนะครับน้องขายได้เยอะแน่นอน
เนี่ยมันต้องเลี้ยวเนี่ยโอ้
นี่ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ9 ถึง 10 โมงแล้วนะเริ่มร้อนแล้วนะดูดวงอาทิตย์
โอ้ดวงอาทิตย์สวยจัง
อากาศเริ่มร้อนน้ำเริ่มร้อนนะครับตามจริงเราจะต้องออกมาเช้ากว่านี้นะครับเพื่อที่อากาศจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปครับผม อ่ะมาดูอันต่อมาครับอันที่20ไซที่20แล้วนะคือน้องวางไว้ประมาณ 20-30 อันนะครับอันนี้ได้ปลา2ตัวนะครับกุ้งอีก1ตัวนี่น้องนนท์ก็แกะแบบนี้เลยครับผมแกะแล้วก็เทใส่ท้องเรือแบบนี้ครับผมปุ๊บปุ๊บนี่เฮ้ยปลา4ตัวเลยนะ ปลาไซส์ใหญ่1ตัวแล้วก็ไซส์เล็กอีก1แล้วก็กุ้ง1ตัวครับผมนี่ดู เป็นกุ้งขนาดไซส์กลางครับผม นี่ครับผมอันนี้ได้เยอะอีกแล้วนะครับอันนี้กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวเหมือนเดิมนะครับได้ก็เหมือนอันกับที่อัน16เลยอันนี้ได้เยอะเหมือนอัน16เลยครับผม ว้าวอันนี้ได้ปลานิลตัวใหญ่ด้วยนะครับ1ตัวนี่ปลานิล1ตัวแล้วก็กุ้งอีก1 2 3 3 ตัวนะครับเฮ้ย4
จะได้ปะเราได้ว่าอะไรไปเนี่ย
5 5ตัวครับผมนี่ได้กุ้ง5ตัวกับอีกปลานิล1ตัวครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเต็มเรือเลยนะครับ นี่ครับได้เป็นกุ้งไข่มา1ตัวด้วยนะฮะไม่ยอมลงไม่ยอมลง
โอ
นี่ครับทุกคนป้ลาที่ตัวใหญ่ที่สุดสำหรับวันนี้นะครับ
โอ้ตัวยาวแล้วเนี่ยพี่
อยู่ไซนี้เลยครับตัวใหญ่มากมาดูใกล้ๆนี่ปลา ดุกทะเลตัวใหญ่มากแล้วก็มีกุ้งอีก 3-4 ตัวนะครับดูดิดูไอตัวนี้น่าจะประมาณ1 กิโลได้นะ
ไม่เดี๋ยวตอน
ตัวใหญ่จริง
นี้อย่างเดียวตอนที่อย่างเดียว
ๆอ่ะมาดูไซสุดท้ายสำหรับวันนี้กันนะครับอันนี้ไซสุดท้ายแล้วนะครับนี่
โอ้3-4ตัว
กี่ตัว น้องบอกวันนี้ถือว่าได้เยอะนะครับได้เยอะพอสมควรเลยได้ทุกไซเลยครับผม ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมกำลังจะเข้าฝั่งนะครับนี่น้องน็อตเข้าฝั่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราได้กุ้งกี่ตัวได้ปลากี่ตัวครับผม นี่ครับผมอันนี้คือบริเวณหน้าฝั่งนะครับหน้าตลิ่งของเรานะครับน้องก็จะมีที่จอดประจำของน้องนะครับข้างในนะครับ นี่ ส่วนนี่ครับผมไอ้ที่เราได้ทั้งหมดวันนี้นะครับ คือเยอะมากทุกคน ดูดิเต็มท้องเรือไปหมดเลยนะครับ เต็มท้องเรือเลย นู่น กุ้งนะครับ ปลาดุกทะเลนะครับ นี่กุ้งโอ้โหแน่นๆปลานิลนะครับนี่ปลานิล 4-5 ตัว โอ้เยอะมาก ดูปลาดุกทะเลเยอะมากนี่ปลาดุกทะเลเขาขายกันอยู่ที่กิโลละ120นะครับ120น้องก็ได้เยอะนะมีไข่ด้วย
โอ้ตัวนี้ใกล้กัน
นี่ปลาดุกมีไข่ด้วยนะครับปึ๊บโอ้โหแต่ต้องจับดีๆนะทุกคนไม่งั้นโดนนี่เจ็บนะครับไอตัวนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับปลาดุกทะเลหรือว่าเขาเรียกว่าบี้หลังนะครับถ้าภาษาใต้เขาเรียกบี้หลังครับผม นี่ปลาดุกทะเล1 กิโลได้นะตัวนี้ นี่นะครับอันนี้คือจำนวนปลาที่ได้นะครับก็ประมาณ10กว่าตัวนะครับ15ตัวได้ขายไป2ตัวแล้วนะครับก็จะมีไซส์ใหญ่ด้วยไซส์เล็กด้วยนะครับนี่อันนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ตะกร้านี้ก็จะเป็นปลานิลนะครับจะมีปลาหมอนะครับปลายี่สกนะครับต่างๆนะครับแล้วก็จะมีกุ้งอันนี้กุ้งที่ตายนะครับส่วนกุ้งที่เป็นนี่ประมาณโอ้โห นี่เยอะมากทุกคน แบบไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่มีกล้ามเขียวบ้างนะครับไซส์กลางนะครับประมาณนี้เลยทุกคนนี่ ประมาณ80ตัวได้ไหมเนาะประมาณ80 100ตัวนะครับนี่เยอะมากทุกคน ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหได้กุ้งเยอะมากได้ปลาเยอะด้วยนะครับ
โอ้ประมาณ10 80ตัวได้นะกุ้งอะกุ้งเยอะมากนะครับ
ประมาณ 80ตัวได้แล้วเราต้องออกแบบเช้าๆนะครับเพราะว่าแดดจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ
ใช่ อากาศมันร้อนเมื่อกี้กลับมาก็แดดกำลังร้อนพอดีเลยนะครับ
นี่
ดูเสื้อดิ
<laughs> ได้ไซส์ขนาดนี้เลยอันนี้คือตายแล้วนะครับนี่ที่เหลืออยู่ในบ่อเมื่อกี้เลยตามเมื่อกี้เลยได้เยอะมากทุกคน
แล้วปลาดุกทะเลนะตัวใหญ่มากตัวหนึ่งกิโลหนึ่งขีดอะกิโลหนึ่งขีดอะตัวเบ้อเร่อเลยนะพี่แมน
เป็นโลอ่ะตัวนึงอ่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย
แล้วดูดิ นี่ใส่ชุดผิดมานะ แต่จริงน่าใส่ขาสั้นนะโอเค
ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่แมนด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ